ในกระบวนพระปิดตาที่ผมเก็บมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ พระปิดตาของหลวงปู่บุญ วัดวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง จัดว่าเป็นพระปิดตา ที่ออกแบบได้สวยที่สุดวัดหนึ่งเลยครับ อยากจะให้พิจารณาดูใบหูของท่าน ทั้งเด้งทั้งคม พระปิดตาทั้งสององค์เนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ถูกสร้างด้วยการสลับสีองค์พระ แล้วก็สลับพื้นเนี่ยให้กลับสีกัน องค์ทางซ้ายมือพระจะเป็นสีดำพื้นจะเป็นสีขาว ส่วนองค์ขวาก็จะสลับกับองค์ซ้าย ผมเองมีความชื่นชอบพระปิดตาของหลวงปู่บุญเป็นอย่างมาก ด้วยความที่ช่างออกแบบได้สวยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือ หูหรือว่าเม็ดพระศพ character ของท่านเลยก็คือใบหูนะครับ หลายท่านก็คงสงสัยว่าเอ๊ะท่านสร้างพระปิดตาขึ้นมาเนี่ยมีความเกี่ยวพันอะไรกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหรือเปล่า ก็ต้องบอกกันไว้เลยกันละกันว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ องค์แรกที่ผมเอามาให้ดูก็คือองค์ที่เนื้อพระเนี่ยมีสีดำพื้นพระจะขรุขระ นิ้วพระจะชัดใบหูจะเด้ง ด้านหลังก็จะเป็นยันตรีนิสิงเห ถือว่าเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะฝังตะกรุดครับ ตรงกันกับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะที่ออกที่วัดสารคลืนเลยนะครับ ก็คือว่าจะฝังตะกรุดทรงแบบนี้แหละ อยู่ข้างใต้ฝังเป็นแนวตั้ง รูปนี้ก็จะชัดขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูอีกองค์หนึ่งกลับกันนะครับ องค์พระก็จะเป็นสีขาวบ้าง พระทั้งสององค์เนี่ยผมเช่ามาเองครับท่านผู้ฟัง เมื่อสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยราคาอยู่ที่องค์ละ300 บาท แต่ทุกวันนี้ราคาลดลงเหลือครึ่งหนึ่งก็คือองค์ละ150 บาท ให้เข้าใจง่ายๆว่า2องค์รวบมาเนี่ยแค่300 บาทเท่านั้นเอง ด้านหลังก็ยังเป็นยันตรีนิสิงเห เหมือนเดิมไม่มีผิดครับ ผมรับรองได้ว่าจะหาพระปิดตาที่ทำพิมพ์ได้สวยขนาดนี้เนี่ยยากมาก หากใครที่ผ่านหูผ่านตาก็อย่าปล่อยให้หลุดไปนะครับ ให้เก็บ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีอีกพิมพ์หนึ่งพิมพ์นี้ถือว่าเป็นคนละรุ่นกันนะครับ หูเนี่ยคือสัญลักษณ์ของท่านเลย คือใบหูท่านจะเด้งมาก รุ่นนี้ผมเองก็มีเก็บไว้น่าจะประมาณสัก2องค์นะถ้าผมจำไม่ผิด สังเกตว่าจะเป็นตะกรุดหน้าแล้วก็ตะกรุดก็จะมีรอยตอกนะครับ ส่วนด้านหลังองค์พระก็ยังเป็นยันตรีนิสิงเหเหมือนเดิม คราวนี้ผมจะมาเฉลยบ้างว่าท่านมีประวัติยังไงนะครับ หลวงปู่บุญท่านเกิดเมื่อพ.ศ. 2479 เป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวนพี่น้อง5คน ได้บวชเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ 12 ปี ครูบาอาจารย์ที่ท่านไปเรียนวิชาเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาสักองค์หนึ่งเลยนะครับ คือท่านได้ไปเรียนวิชาธรรมกายกับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ แล้วก็ข้ามฝั่งมาเรียนกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี นอกจากนี้ยังได้ไปเรียนกับหลวงพ่อแช่มวัดนวลนรดิศ ท่านยังได้ไปต่อวิชากับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม และก็หลวงพ่อดำวัดโพปล้ำอ่างทอง องค์สุดท้ายก็คือหลวงพ่อพริ้ง วัดโบสถ์โก่งธนูแห่งจังหวัดลพบุรี เป็นยังไงบ้างครับ ดูรายชื่ออาจารย์ของท่านแล้วก็ไม่ธรรมดา ก็ต้องยอมรับกันละครับว่ามีเซียนพระได้มองข้ามพระปิดตาของท่านไป ผมก็ไม่อยากให้พลาด รวมทั้งยังมีข่าวลือว่าหลวงปู่บุญเนี่ยท่านยังได้ผงของหลวงปู่โต๊ะบางส่วนด้วย แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยผมไม่ยืนยันนะครับ วันนี้ก็ขอชี้แจงแถลงไขและลาท่านผู้ฟังไปก่อน สุขสันต์วันสงกรานต์ปี 2566 ครับ สวัสดี